พี่กุลอยากบอกนะคะ เทคนิคเคล็ดลับนะคะ ถ้าวันนี้คุณนะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ยังเป็นทาสของเงิน ยังออกไปวิ่งไล่ล่าตามหาเงินนะคะ ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเงินอยู่ คุณผิดทางค่ะ เพราะพี่กุลก็เคยเป็นคนคนนั้นเหมือนกับคุณมาก่อนนะคะ การที่เราทำแบบนั้นมันทำให้เราหมดพลัง มันทำให้เราเหนื่อย มันทำให้เรา ท้อ แต่พี่กุลบอกว่า วันนี้พี่กุลเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง ให้เป็นแม่เหล็กในการดึงดูดเงิน ในการ attract สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆนะคะ เรานะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองให้เป็นแม่เหล็กนะคะ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาได้ เพราะพี่กุลทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วนะคะ วิธีนี้ work กว่าการที่ออกไปวิ่งไล่ล่าตามหาเงินเป็นร้อยเท่าเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเทคนิคมันมีเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่นะคะ สนใจนะคะ ราคาโปรโมชั่นในเดือนกุมภานะคะ ราคา 11,111 บาท CF ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ พี่กุลให้จัดเต็ม เพราะพี่กุลอยากเห็นทุกคนนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น